เอาละครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาให้แฟนมวยได้ดูไฮไลท์นะครับสำหรับคู่มวยคู่พิเศษนะครับในรายการนัดสำคัญของเวทีมวยราชดำเนินนะครับในรูปแบบ muaythai 3 ยกนะครับก็ถือว่าร่วมกับ GSV นะครับก็ถือว่าเป็นรายการที่เรียกได้ว่าแฟนมวยนี่ให้การตอบรับอย่างดีนะครับชั่วโมงนี้คู่นี้ก็จะเป็นคู่มวยพิเศษนะครับระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆนะครับกับนักชก หน้าหล่อนะครับเจ้าโคตะนะครับแหมดูนะครับคู่นี้นี่ไม่มีการตัดสินนะครับก็เป็นมวยชกโชว์นะครับ ก็อายุอานามนี่ห่างกัน 20 ปีนะครับเจ้าโคตะ 20 นะครับส่วนบัวขาว 40 ปีนะครับโอ้โหดูครับก็บัวขาวนี่ก็ออกอาวุธนี่วันนี้ก็ ออกสัก 40-50% นะครับไม่ออก เยอะนะครับไม่ออกแรงนะครับก็ถือว่าออมมือหน่อยนะครับแหมเจ้าโคตะนี่ก็เพิ่งเคยชกมวยมาแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับกระดูกชั่วโมงบินนี่คู่นี้ก็ถือว่าคนละเรื่องโอ้โห โดนเข่านะครับแม่ บัวขาวนี่ก็โอ้โหดูครับแฟนที่มาเชียร์เจ้าโคตะนะครับนักชกหน้าหล่อชาวญี่ปุ่นนะครับโอ้ยโดนเข่าดอกนี้นะครับแม่ถ้าเป็น muaythai 5 ยกนี่แม่มีโอกาสโดนนับได้นะครับโอ้ยดูครับแม่กองเชียร์นี่ลุ้นหนักนะครับลุ้น ดูครับบัวขาวแม่ยกนี้นี่ขอโชว์หน่อยนะครับยก1ยก2ออมมือแล้วนะครับ ยกนี้นี่ดูท่าทางนี่ บัวขาวนี่อยากจะโชว์เหมือนกันนะครับในวัย 40 ปีนี่สภาพร่างกายนี่ยังดีนะครับแหมเอานะเจ้าโคตาก็มีสวนเหมือนกันนะครับแหมมีหมัดยับซ้ายนะครับ ดูครับบัวขาวจะทำยังไงครับอ้าวต่อยลำตัวอ้าวโอ้ยเตะเฉียดหัวไปนิดเดียวนะครับเจ้าโคตาเบสิกก็ถือว่าดีนะครับวันนี้ก็ ฝึกฝนอีกนิดหนึ่งนะครับเพิ่มกระดูกชั่วโมงบินนะครับถ้าอยากจะเอาดีทาง muaythai โอ้ยดูครับโอ้ยโดนเข่านะครับแต่ยังว่าแล้วครับแหมนักชกหน้าหล่อนะครับสาวๆเห็นแล้วกรี๊ดนะครับบัวขาวไม่สนหล่อนักใช่ไหมเอาโดนหมัดโดนชุดใหญ่แล้วเอาแลกกันเลยครับโดนนะครับโอ้ยโดนอัดอัดอัดนะครับโอ้ยต่อยครับบัวขาวทั้งบนทั้งล่างทั้งเข่าแม่เอาโคตะไหวไม่ไหวครับโอ้ยโดนชุดใหญ่แล้วโดนโอ้ยกรรมการเข้ามาขวางนะครับไม่ไหวนะครับจับแพ้ไปเลยนะครับโอ้โหถึงคู่นี้นะครับจะไม่มีผลแพ้ชนะนะครับแหมไม่มีการตัดสินแต่กรรมการก็เข้ามาเซฟนักมวยดูครับ ก็อาวุธนี่โดนอาวุธนี่ ก็ถือว่ายังไม่เต็มร้อยนะครับแต่ดูท่าทางดูแกจะหายใจไม่ทันมากกว่านะครับเจ้าโคตะก็ถือว่าโอ้กองเชียร์บัวขาวสะใจนะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับแหมถึงจะเป็นมวยโชว์นะครับแต่ก็ สร้างสีสันนะครับแหมให้แฟนมวยได้ลุ้นได้สนุกกันนะครับ ก็ไม่ใช่ว่ามาชกโชว์เฉยๆนะครับก็บัวขาววันนี้นะครับก็ถือว่า ไม่ออมมือให้น้องเลยนะครับไม่สงสารน้องเลยนะครับก็ทุบน้องนี่ยก3จอดเลยนะครับแหมดูครับท่าดีใจแกนี่ โอ้โหก็ถือว่าสุดๆนะครับวันนี้นี่ ก็ต้องให้กำลังใจโคตะนะครับ วันนี้ถึงจะโดนจับแพ้ไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าสู้ได้ดีนะครับแหมก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งครั้งนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมีเรทราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ